ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาปลุกพลังสร้างสรรค์นะครับด้วยโปรเจกต์เล่าเรื่องจาก ChatGPT นะครับการเล่าเรื่องนะครับซึ่งเราเห็นในคลิปต่างๆนะครับบางคนนะครับอาจจะมีวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลียนแบบวิธีการเล่าเรื่องจากเขาได้นะครับขอให้เรามีต้นฉบับ
เจ็ดกฎเหล็กของคนที่ไม่ยอมแพ้
หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะมาสร้างเป็น
เส้นทางสู่ชีวิตที่ไม่มีขีดจำกัด
แนวในการเล่าเรื่องของเราเองนะครับ
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนประสบความสำเร็จอย่างเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา
โดยการมาเขียนเป็นโปรเจกต์ให้ ChatGPT จำวิธีการเล่าเรื่องของเรา แล้วเรานำเรื่องอื่นที่เราอยากจะเล่านะครับโยนเข้าไปนะครับ
เรื่องเล่าและบทเรียนจากปราชญ์ ตอนนี้เสนอเรื่องสายน้ำและก้อนหิน
ChatGPT ก็จะเขียนให้เรา
น้ำเป็นสิ่งที่อ่อนโยนที่สุดในโลก
นะครับ ตามที่เราอยากจะเล่าเลยนะครับวันนี้เราจะลองมาใช้
แต่ในเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา
วิธีการ
เรื่องเล่าและบทเรียนจากปราชญ์
ให้ นะครับ ChatGPT นะครับ
ตอนนี้เสนอชื่อเรื่อง
ครับไปดูกันเลยครับ
น้ำมันในช้อน
ครับวันนี้นะครับเรา มาลองมาทำโปรเจกต์ของ ChatGPT ดูนะครับ โดยผมมีเรื่องเล่านะครับก็จะเป็นเรื่องของการแกะรอยนะครับเฮนรี่ฟอร์ดนะครับชายผู้เปลี่ยนโลกด้วยสายพานการผลิตนะครับหัวข้อที่เราต้องการให้มีก็คือจะมี ประวัติโดยสังเขปนะครับของเฮนรี่ฟอร์ดนะครับ บทนำจากคำพูดนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตนะครับแนวคิดหลักการวิธีการทำงานของฟอร์ดนะครับ แล้วก็บท เรียนและการ ประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้คือเราต้องการให้เล่าเรื่องเป็นในสไตล์แบบนี้นะครับเราจะมีวิธีการในการทำอย่างไร นะครับวันนี้เราจะให้ ChatGPT นะครับเป็นคนเขียน เรื่องให้นะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดเองนะครับ ไปดูนะครับอันแรกเราก็ไปเข้าที่ ChatGPT ก่อนนะครับ คลิกที่ ChatGPT นะครับ แล้วมาคลิกตรง เมนูตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่า จี พี ที ของฉันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเราไปกดนะครับบริเวณคำว่าเครื่องหมายบวกนะครับสร้าง จี พี ที นะครับพอกดคำว่าสร้างนะครับมันก็จะมีเมนูการสร้างกับการกำหนดค่าให้เรานะครับเรากดที่คำว่า นะครับ กดที่สร้างนะครับ สร้างทีนี้เราต้องการให้สร้างอะไรนะครับให้เราเราให้ ChatGPT guideline ให้เราก่อนนะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ ว่าแกะรอยแนวคิดนะครับ ของคนสำเร็จ นะครับ ซึ่งประกอบด้วยประวัติ ประวัติ โดยสังเขปนะครับประวัติโดยสังเขป บทนำจากคำพูดก็คือคำพูดที่เขาใช้ ในการนำเรื่องของเขานะครับจุดเปลี่ยน นะครับ สำคัญในชีวิต แนวคิดหลักการวิธีการทำงาน และเราก็จะนำบทเรียนนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการให้ ChatGPT นะครับ เขียนเนื้อหาของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดที่เครื่องหมายลูกศรนะครับหรือ Enter ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ChatGPT ก็จะอัปเดตนะครับ จี พี ที ให้นะครับ และตั้งชื่อให้เราแล้วนะครับ แกะรอยแนวคิดคนสำเร็จเราจะเอาชื่อนี้ไหมนะครับ ถ้าเอาเราก็กดเลยนะครับ โอเค พิมพ์คำว่าโอเคเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็กด Enter ตอนนี้นะครับ ChatGPT ก็จะเริ่มสร้างนะครับภาพโปรไฟล์ให้เรานะครับ หรือเราจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ ชื่อของเราคือแกะรอยแนวคิดคนสำเร็จนะครับอตอนนี้เราก็มากดกำหนดค่านะครับ เราจะพบว่าตอนนี้นะครับก็จะมี ChatGPT ก็จะเรียบเรียงให้เราหมดแล้วนะครับ เป็น guideline ให้เรานะครับ เป็น guideline ให้เราแล้วนะครับ อันนี้นะครับก็จะมี guideline ให้เราแล้วนะครับข้อความเริ่มสนทนาเราจะลบทิ้งก็ได้นะครับเรามาอัปโหลดไฟล์นะครับ เพื่อที่จะนะครับเป็นการ train นะครับให้ ChatGPT นะครับรู้หน่อยว่าเออข้อมูลจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเอาไฟล์โยนเข้าไปนะครับ พอโยนเข้าไปนะครับ เรามาดูตรงคำสั่งนะครับคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะไปให้ ChatGPT นะครับ เราได้ชื่อเรื่องนะครับ เราได้ชื่อเรื่องสรุปแนวคิดคนสำเร็จอ่าเราก็มาก๊อปคำสั่งตัวนี้นะครับ แล้วเราไปเปิด จี พี ที ตัวใหม่นะครับ ไปเปิดใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วก็ให้แปลภาษาไทยให้หน่อยว่าเราจะเอาคำสั่งหรือมันเป็น instruction นะครับ แบบนี้ไหมนะครับ เรามาแปลมาอ่านก่อนนะครับ อันนี้เป็น instruction นะครับที่ ChatGPT สร้างให้นะครับ เราก็เห็นว่าเออมันจะมีหัวข้อตามที่เรากำหนดลงไปนะครับ แบบนี้เราจะเอาแบบนี้ไหม หรือเราต้องการ อันนี้ผมจะปรับให้มันเป็นแบบ full นะครับ คือรูปแบบเต็มนะครับ ผมก็เลยให้ ChatGPT นะครับ ช่วยเขียนเป็น full instruction นะครับ full instruction อ่าให้สามารถนำไปใช้ได้จริง และ เอ ไอ เข้าใจง่ายนะครับ ให้หน่อยนะครับ เราก็จะให้ ChatGPT นะครับ เขียน full instruction นะครับ ให้นะครับอาตอนนี้ ChatGPT เขียนให้เราแล้วนะครับ เป็น full instruction นะครับ คุณคือ Success Mindset Explorer จี พี ที บทบาทของคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการถอดรหัสแนวคิดคนสำเร็จถ้าเราอ่านดูนะครับ เราก็อ่านดูว่า เราจะเอาแนวแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าเราเอานะครับ เราก็ Copy นะครับ full instruction นะครับ ที่ ChatGPT เขียนให้เราใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ copy ตรงนี้นะครับ เอามาวางแทนตัวเดิมนะครับ เอามาวางแทนตัวเดิมนะครับ เอามาวางนะครับ อันนี้เราก็มาวางแล้วนะครับ มาวางนะครับ อันนี้ก็เรากำหนดค่าแล้วนะครับ เรากำหนดค่าแล้วนะครับ แกะรอยแนวคิดคนสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปสร้างเลยนะครับ สร้างเสร็จแล้วเราก็จะบันทึกเฉพาะชั้นหรือใครมีลิงก์ก็ได้ อันนี้เราเปิดเผยเลยนะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็ไปเลยนะครับ ก็บันทึกนะครับ พอกดบันทึกเราก็นะครับดู ChatGPT นะครับ อ่าตอนนี้ก็ ChatGPT ก็จะสร้าง โปรเจกต์ให้เราแล้วนะครับ แกะรอยแนวคิดคนสำเร็จนะครับ สรุปแนวคิดนะครับคนสำเร็จนะครับ ทีนี้นะครับเราจะลองมาใช้ดูนะครับนะครับ เราจะลองมาใช้ดูนะครับ เราจะใช้ prompt นี้นะครับ prompt นี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ก๊อปแนบลงไปท้ายคลิปให้นะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับของแจ็คหม่านะครับ Copy นะครับ แล้วก็นำไป วางเลยนะครับ นำไปวางนะครับ อันนี้แค่เราเปลี่ยนชื่อนะครับว่าเป็นถอดรหัส ความสำเร็จนะครับของแจ็คหม่านะครับ แล้วให้เขียนอะไรบ้างเนี่ยเราโปรแกรมไว้หมดแล้วนะครับ เราให้ ChatGPT โปรแกรมไว้หมดแล้วนะครับ ว่าให้เขียนตามนี้นะครับ โดยเราอ้างอิงรูปแบบลงไปแล้วก็กด นะครับลูกศรนะหรือ Enter นะครับ ตอนนี้นะครับ ChatGPT จะนะครับ เขียนมาให้เรานะครับ มีคำตอบอยู่สองคำตอบนะครับ มีทั้งหมดห้าส่วนนะครับ ก็จะข้อมูลก็จะตรงตามข้อมูลของแจ็คหม่าเลยนะครับ หรือถ้าเราอยากจะมีการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ เราอาจจะก๊อปแล้วไปวางใน Perplexity นะครับ ให้ นะครับอ้างอิงให้เราได้นะครับ อันนี้จะทำให้ดูนะครับว่ามีรูปแบบการทำยังไงนะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะทำได้ง่าย ๆนะครับ อ่าเราก็ได้ข้อมูลออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เราได้มาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะต้องการคนอื่นนะครับ เราก็เอานะครับพร้อมที่ผมส่งให้ไปนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ เรามันก็จะทำให้เราตามนี้แหละครับอ่าผมชอบตัวนี้นะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วผมก็จะ Copy นะครับ Copy เสร็จปั๊บอ่าก็จะไปวางนะครับ ไปวางไว้ อ่าอันนี้เป็นของ Ford นะครับ เราก็จะได้ของแจ็คหม่าขึ้นมาใหม่นะครับ แค่นี้เราก็จะได้เรื่องเล่าขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับ ในการเล่าเรื่องแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการของใครเราก็ก็ไปวางเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้เรื่องเล่าแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปอัดทำคลิปได้นะครับ ครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถถามใต้คลิปได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ